ไปครับผมหยุดยาววันสุดท้ายครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมจะไปหาเลาะซื้อผักแล้วก็จะไปแวะซื้อน้ำสักก่อนนะครับผมแต่ว่าเอาพวกขยะไปทิ่มน้ำครับผมนี่ เป็นพวกขวดเป็นพวกขวดน้ำพวกอหย่างซี่ครับผมนี่เอาขยะสุมนี่ไปทิ่มพร้อมนะครับผมแล้วก็สิไปแวะซื้อน้ำ มาไว้ให้กินมื้อไปเฮ็ดงานแล้วก็ ไปเบิ่งตู้ผักยอดเหรียญนะครับผมข้างทางนะครับผมแล้วก็สิพาพี่น้องขี่รถจักรยานเก็บภาพบรรยากาศเล่นนะครับผม ตามบ้านเมืองเขานะครับผมนี่ตามชนบทบ้านเมืองญี่ปุ่น เมืองโตโยต้าจังหวัดไอจินะครับผมนี่นี่ครับผมแดดดีดีมั้ยนะครับผมเขาแม่นไปแคมปิ้งมื้อนี้เนาะโคตรเหมาะเลยแต่ว่ามันฮักเมื่อยเนาะซักผ้าซักแพรเฮ็ดหยังพึ่งเลี้ยวนะครับผมไปเดี๋ยวผมสิเก็บภาพบรรยากาศระหว่างทางสู่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ้ลกันเป็นสอดเป็นสอดเป็นตอนไปเนาะแล้วก็ค่อยไปเจอกันอยู่ร้านนั้นกันผมผมจะเอาขยะไปทิ่มก่อนนี่เอาขยะตัวนี้ไปทิ่มแล้วก็สิไปแวะซื้อน้ำแล้วก็สิ ไปซื้อผักร้านยายหันอยู่พูดนะครับผมผักยอดเหรียญนะครับผมไปไปเบิ้ลกันครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ อาริกาโตะหลายๆครับ
กะสิห่อหน้าห่อตาเนี่ยอย่างน้อยครับผมแดดแหงโหดนะครับผมเอาสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ม่อนซัง ชาแนล ครับ กับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับผม ก็สำหรับมื้อนี้ครับผมก็เป็นคลิปวันหยุดยาวนะครับผมเป็นวันสุดท้ายของหยุดยาวเดือนห้าแล้วนะครับผมกะ มื้ออื่นก็เฮ็ดงานปกตินะครับผมมื้ออื่นเข้ากะเช้านะครับผมมื้อนี้ก็จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปหาเลาะซื้อผักซื้อน้ำมาไว้ให้กินก่อนนะครับผมเพราะว่าเปิดงานแล้ววันนี้เราต้อง เราต้องเตรียมของ standby ของไว้นะครับผมว่าจะเป็นของกินเป็นน้ำเป็นผักเป็นนี่อย่างซี่นะครับผม แนวอยู่แนวกินนะครับผมแต่ว่าแนวอยู่แนวกินไม่ได้ซื้อหรอกครับผมแนวอยู่แนวกิน ซื้อไว้แล้วนะครับผมซื้อไว้ตั้งแต่เงินเดือนออกแล้วนะครับผมแต่ว่ามื้อนี้ก็สิ มื้อนี้ก็สิไปซื้อน้ำสักก่อนนะครับผมแต่ว่าอันดับแรกจะเอาเอาเอาไอ้ขยะไปทิ่มก่อนนะครับผม เอาซุมขยะรีไซเคิลซุมมื้อนี้ไปทิ่มก่อนนะครับผมไป ไปเบิ่งนำกันครับเดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเป็นตอนเป็นตอนสอดเป็นสอดไปเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับผมเพราะว่าหยุดยาวนี่แต่ละคลิปนี่มันจะคลิปยาวๆทั้งนั้นเลยนะครับผมไป ไปลองเบิ่งนำกันครับผม ชื่อฮอดแล้วครับผม ที่ทิ้งขยะ เดี๋ยวผมทิ้งขยะกัน แป๊บหนึ่ง นี่เป็นกระป๋องแก๊สนะครับผม อันนี้เป็นทานไฟสาย เรียบร้อยแล้วครับผม ทิมขยะรีไซเคิลครับ เวลามาซื้อของก็เอามาทิมพร้อมครับผมมันค่อยบ่ท่าน มันค่อยบ่หลายครับผมคอนคือรอบที่แล้วผมบ่ได้เอามาทิมผมลืมอ่ะ บักหลายเลยนะครับผมวันนี้ผมสิไป ไปแวะซื้อน้ำก่อนนะครับผมสิไปแวะซื้อน้ำแล้วก็สิเอาน้ำใส่ดากรถแล้วก็สิไปหาปั่นรถเล่นนะครับผมปั่นรถ ไปหาเบิ้งร้านขายผักยายยอดเหรียญนะครับผมว่ามันจะมีบ่นะครับผมถ้ามีผักราคาถูกๆนะครับผมเพราะว่า เราจะได้เฮ็ดงานแล้วเราก็ต้องเตรียมตัวไว้นะครับผมไปเดี๋ยวผมไปซื้อน้ำก่อนนะครับผม ฮ้อน ฮ้อนบักคักเลยญี่ปุ่นนะ แต่ว่าบ่สู้บ้านเราดอกตอนนี้อุณหภูมิประมาณยี่สิบสามองศานะครับผมยี่สิบสององศายี่สิบสามองศานะครับผมอุณหภูมิสูงสุดตอนนี้เด้นะครับผมเมื่อนี้ผมถ่ายคลิปวันที่ห้า ห้าพฤษภานะครับผม สองพันยี่สิบห้านะครับเป็นวันจันทร์นะครับผม เพราะว่าผมเปิดงานวันที่หก รอบนี้หยุดงานสิบมื้อเลยครับผมโอ้ จังนะครับผมไปครับผมเดี๋ยวผมไปซื้อน้ำสักก่อนครับ ซื้อน้ำแล้วก็สิไปหาเลาะซื้อผักอีกครับผมบัดนี้นะ แต่เขาได้เบิ่งนำกันว่าสิได้ผักราคาถูกๆบ่ผักยอดเหรียญสิมีบ่มื้อนี้นะครับผมไปไปเบิ่งนำกันครับ ชื่อ ฮอนร้านน้ำแล้วครับ เดี๋ยวเข้าไปซื้อน้ำสักก่อน นะครับผม ฮ้อนมากครับ จากอากาศที่ว่าหนาวๆอยู่บนนี้กลับมาฮ้อนแล้วนะครับผมตาย นะครับผมอย่าลืมล็อกรถด้วยครับมาซ่อนรถเสียเด้ นะครับผมไป เดี๋ยวเอาน้ำชาก่อนครับผม น้ำชา ขวดละเจ็ดสิบเก้าเยนครับ รวมภาษีเราเอาไปห้าขวดเลย มันเบิดขึ้น ที่สอง เลทเงินลงครับ ตอนนี้เลทเงินประมาณยี่สิบสองนิดๆแต่ผมที่มาซื้อน้ำห้องเอาน้ำเปล่า อันนี้น้ำเปล่าขวดละหกสิบขวดละหกสิบเยนครับผม เอาไป ผมจะเอาหกขวดเลยนะครับผม หกขวดเอาไปเบิ่งกันว่าของที่ซื้อมื้อนี้มันสิเบิดจากบาทนะครับผมคิดเป็นเงินไทยจะเปลี่ยนให้ไปที่คิดให้เบิ่งนะครับผมไปเบิ่งกันครับ ชุบเรียบร้อยแล้วครับผม เบิดไปหนึ่งพันหกสิบห้าเยนครับ ถ้าคิดเป็นเงินบ้านเราประมาณสองร้อยสามสิบกว่าบาทครับผมเพราะว่า ตอนนี้เรทเงินลงครับผมเรทเงินลงมายี่สิบสองจุดห้าสิบกว่านี่แหละครับผม เพราะว่าตอนนี้เรทเงินลงครับผม แล้วครับผมได้การแล้ว ได้น้ำไปเต็มคันรถเลย เบิ่งกันแล้วครับผมเบิ่งของผมเต็มเลยหน้ารถหลังรถ แล้วครับ ได้ไอติมมาอันนึง อากาศร้อนๆเราต้อง ใส่ไอติมเย็นๆครับผมถึงจะแซ่บ ถึงจะมีแฮงนะครับผม ซื้อของนะเบิดไปหนึ่งพันหกสิบห้าเยนนะครับผมคิดเงินบ้านทองผมคิดแล้วประมาณ สองร้อยสามสิบกว่าบาทนะครับผมว่าตอนนี้เลขเงินอยู่ที่ศูนย์จุด ศูนย์จุด ศูนย์จุดสองสองห้าสามนะครับผมตอนนี้เวลาสิบห้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที วันที่ห้าเดือนห้าปีสองพันยี่สิบห้านะครับผมแต่สิประมาณนี้ถ้าคิดเงินประมาณสองร้อยสามสิบกว่าบาทนะครับผมไอติมนี่ร้อยห้าสิบเยนนี่ ร้อยห้าสิบเยนคิดเงินประมาณ สามสิบกว่าบาทพอดีนะครับผมเก็บสี่สิบบาทผมว่านะครับผม ประมาณสามสิบ สามสิบกว่าบาทประมาณอันนึง เดี๋ยวเอารถเอารถเอารถไปเก็บกัน เรียบร้อยแล้วครับผม ไอติมแซ่บๆน้ำคาง วันนี้ผมสิไปซื้อผักบ่นะเดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ปั่นไปเบิ้งผักไอ้ร้านผักยอดเหรียญนะครับผม ไปเบิ้งผักยอดเหรียญนำกันว่ามันว่ามันซิมีบ่นะครับผมเบิ้งคนนะ เมื่อของผมเต็มเลยเด้อพุ่นเนาะ มีดากรถครับผม แก้ห้อนนะครับ ดับห้อนด้วยไอติม ครับ อืม อือหือ ไปผมปั่นเกียร์ทาง อืม ว้าวว้าวว้าวใส่
หลายโพด
หืมเต็มที่เลยมันฮ้อน
ถอดถอดร่างออกบ่
เออ <laughs> อากาศ
สมัยพวกนี้ไปเนี่ยโอ้ไปแล้ว
ไปหาน้ำไหม้บ่บ่มีเขาไปเลาะเบิ่งแล้ว
โอ้เบานี่
เออ ข้อมูลครับผมงูไงนำกันมาซื้อน้ำเหมือนกัน อืมบ่ทันไฟแดง อืม เวลาข้ามทางเราต้องรอสัญญาณไฟนะครับผม นะครับเป็นไฟแดงอยู่ข้ามบ่ได้เชีย ข้ามสุรุ่ยสุร่ายบ่ได้เด้อตำรวจจับเลยครับ สมัยนี้กฎหมายเคร่งๆอยู่ญี่ปุ่นนะ อือหือ อากาศแบบนี้เอาอย่างมาแลกก็บ่เอานะ อืม ครับ อร่อยครับผมเขียวแล้ว เพราะว่าอยู่ญี่ปุ่นอ่ะ มันจะ เคร่งเกี่ยวกับไอ้ เขากลัวขนาดเขาย่างขนาดเลยเด้อครับผมกฎหมายเกี่ยวกับไอ้อัน เกี่ยวกับจราจรนะครับผม มันมันรุนแรงเด้บ่คือบ้านเฮาเด้ผมสิบอกไว้ให้ อยู่ญี่ปุ่นอ่ะอยู่ญี่ปุ่นรุนแรงกว่าบ้านเฮาหลายเลยเด้อ มีความสุขอีหลีวะ กินไปปั่นไป อื้อหือ แซ่บครับ อากาศร้อนๆนี่กินจั่งซี้มีแรงดี อืม เงียบเงียบบ้านเมียงเขา อือหือ อืม ไปครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่อัน ร้านผักยอดเหรียญเลยนะครับผมตั้งแต่ผมเก็บภาพบรรยากาศ ระหว่างทางตัวเบื้องหนังครับผมไปเราไปเจอกันครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ อาริกาโตะหลายๆครับ
วนครับผมเบิ่งรถบรรยากาศบ้านเมืองเขา สะอาดผมสะอาดตาดีดีเด้อครับผมต้อง เอฟ ซี ครับ วงจรผักเขาเนี่ยเล็กๆน้อยๆเขาปลูกผักปลูกหญ้าไปกินเลย นะครับ บ้านเมืองเขา สะอาดสะอาดดีสะอาดดี นะครับผม พู้นนะผมต้องข้ามไปอีกทุ่งนาทุ่งนั้นอีกครับผมพู้นน่ะมันสิมองกันผักย่อยแล้วเหลี่ยมที่อยู่พู้นน่ะมองไอ้อัน อันนั้นพู้นนะครับผม มองไอ้อิหยังเกาะพู้น มองไอ้หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งพู้นน่ะ ต้องข้ามคลองนี่ไปซะก่อนนะครับ อ้าวไฟแดงซ้ำ นี่ครับผม ระวังเด้อครับผมระวังตำรวจนะครับ ตำรวจมันสิมักมาจอบเบิ่งอยู่นำแยกจั่งซี้เด้อนี่ครับผมนำซอยน้อยน้อยนะคันถ้ารถบ่เฮ็ดตามกฎจราจรเขานะ ตำรวจเขาขี่นำเลยเด้อครับผมสังเกตเบิ่งโลดบ่เชื่อไปหาเบิ่งอยู่ในอั่น หาเบิ่งคลิปจราจรในญี่ปุ่นเบิ่งเด้อตำตำตำรวจเขาสิลัด สิลัดดัก ดักจับคนที่ว่าบ่บ่บ่เฮ็ดตามกฎจราจรนะครับผมสังเกตเบิ่งไปเบิ่งก็ได้อยู่ใน TikTok อยู่ใน YouTube Facebook มีเบิดนะครับผมลองเบิ่งบ่เชื่อผมไปครับผมเขียวแล้ว ป๊าดรถก็บักหนักหนักน้ำ แก่น้ำ พู้นน่ะโอ้เป็นตามีปลาหลายเนาะแต่ว่าหม้องนี้น้ำบ่สะอาดของหม้องนี้บ่สะอาดส่ำแถวบ้านของผมเนี่ยของหม้องนี้นะ บ้านของผมยังว่าของยังสะอาดกว่าอยู่นะครับผม เบิ่งเขาก็เริ่มเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังหลายแล้วเด้ผักเขาครับผม ผักกาดอ่างหญ้าเขาน่ะพู้นน่ะ เต็มหมดเลยส่วนมากต้นหอมวะ เขากินต้นหอมดีบ่ประเทศญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นเขาไปเฮ็ดหยังกินครับผม ซุมต้นหอมต้นใหญ่ๆอ่ะต้นละซุมหอมใหญ่นี่ ผมเห็นเขาปลูกหลายอีหลีเด้นะครับ โอ้เดี๋ยวมื้อนี้ไปแวะเก็บผักติ้วกันนะวะ หาถ่ายคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเหมือน รถผมคือหนักแต่ว่า ผมผิดพลาดทางเทคนิคแล้วเนี่ยที่ผมไปซื้อน้ำก้อนนี่ครับผม นี่ครับ จากน้อยคนก็ออกกำลังกายแล้ว นะครับผม เขามาย่างออกกำลังกายแล้วผู้เฒ่า ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนนี่ดีครับผมขนาดอุณหภูมิยี่สิบสอง ยี่สิบสามองศาดิ วันนี้ซอยเดือนเจ็ดเดือนแปดไปเนี่ยโอ้โหแห้งที่จังครับผมเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้านี่ครับ สามสิบอัพสามสิบอัพครับผมตาย เฮ็ดงานนะครับผมเฮียไหลใครย่อยแท้ละพี่น้อง เอฟ ซี เลย <laughs> ตัวนี้มันกดให้สัญญาณไฟมันไฟไฟแดงหยุดด้วยนะแล้วก็ถ้าเราจะข้ามกดให้เดียวก็พอละนะครับผมเนี่ย มันจะมีกล้องแบบนี้ให้เรากดอยู่นะครับผมเนี่ย แล้วก็บ้านโดนอันสัญญาณไฟก็สิ สิตัดเป็นเฮาให้เฮาให้ได้เฮาเป็น เป็นไอไฟเขียวข้ามทางได้นะครับผมนี่ นี่ครับ นี่ครับผมปุ่มตรงนี้นะครับผมเนี่ย พูดว่าอยู่บ้านเฮามีบ่อยู่ในอยู่ในกรุงเทพมีบ่ปุ่มแบบนี้นะผมก็บ่รู้กันเด้ในแต่ในกรุงเทพผมยังบ่ได้เคยไปเลาะไปอหย่างข้าวว่าใดอยู่นะครับผมไปเฮ็ดงานก็ไปเฮ็ดแต่อยู่ชลบุรีสมุทรปราการซื่อก็บ่เคยได้เข้าเมืองใหญ่ๆเขานะครับผม ถ้าอยู่ในกรุงเทพมีบ่นะครับผมผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์บอกกันเนี่ยนะครับผม ตัวกดไฟข้ามจราจรนะครับผม สัญญาณกดไฟข้ามขอข้ามทางนะครับผมนี่กล้องหนึ่งเหลี่ยงนี่นะครับผมนะ ไปครับผมเขียวแล้ว นี่ครับ คือ นี่แหละครับผมประเทศ เขาอะ มันสะดวกสบายดีอ๋อยอดผักติ้วที่ยอดงามๆครับแต่มันอยู่ที่นาเขา <laughs> บ่กล้าเก็บ <laughs> เสร็จแล้วครับผมสไตล์คลิปผมเนาะก็ ถ่ายคลิปแบบนี้แหละครับผมให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เห็นนำกันเนาะเปิงบ้านเปิงเมียงเขานะครับผมอยู่ญี่ปุ่นเขาดำนาเหรอเด้ครับผมนี่แต่ผมสิถ่ายให้เบิ่งนี่ดอกนะครับผมเดี๋ยวหามุมจอดดีๆก่อนนะครับผมเนี่ยอยู่ญี่ปุ่นเขาดำนาแล้วนะครับผมนะจอดให้เบิ่งครับ นี่ครับผมต้นกล้าเขาเนี่ยต้นน้อยๆนึงมันมันเป็นกล้าเพาะนะครับผมว่าเขาใส่รถดำเอาเนาะนะครับผมเห็นปะ นี่ครับเขาดำนาเราได้อยู่ญี่ปุ่นนะครับผมนี่ คุณนะน้ำอำตามเลยนะครับผม ดำหมดแล้วอยู่แถวบ้านผมก็ดำหมดแล้วนะครับผม แป๊บเดียวนี่บ่เกินสองสามเดือนครับผมเขียวดำปื้อๆขึ้นครับผมงามมากคักละนะครับผมอีหลี แต่ผมสิไปแวะเบิ่งหอยอยู่ข้างคลองอยู่ผมเคยมาเก็บหอยเชอรี่อยู่ มันมีหอยเชอรี่อยู่นะครับผมอยู่ญี่ปุ่นแต่มันหักน้อยบ่ใหญ่น้อยเท่าประมาณโป้มือนี่แหละ ท่อหัวหัวโป้มือท่อหัวโป้ตีนนี่แหละนะครับผม แล้วก็เปียกมันจะเป็นเปียกบางๆเปียกอ่อนๆเปียกเปาะๆบีบแตกเปาะแตกเปาะเลยนะครับผมนะ นี่แหละผมมาหาอยู่หากินนี่นะบางทีแหละแต่ว่าอันนี้น้ำคุ้นเขาปล่อยน้ำนาลงอยู่ ครับผมบ่ทันบ่ไปตามมากินเนาะ น้ำบ่ใสแท้นะครับผมนะคุณเลี้ยวไปนะหอยจูบนะเต็มอยู่น้ำคลองเขาเนี่ยครับผมเนี่ย คุณเนาะ นะครับผม หาอยู่หากินสิแหละครับผมมัน บางทีเขาที่ซื้อหลายก็บ่ได้ดิ ซื้อหลายก็แพงนะครับผมนะอยู่นะกินน่ะ เป็นผักเป็นเอียงสินะมองได้ถือก็มาหาล่อซื้อเบื้องนั้นแล้วนะครับผมไกลก็สร้างมันได้ผมอ่ะ อันนี้ปั้นมากับสี่ห้าโลพอดีเนี่ยขี้ไล่ๆเนี่ยครับผมเนี่ย นะครับจากบ้านผมมานี่นะ อยู่อยู่คนละฝั่งกันเลยดิเนี่ย นี่นะครับผม คุณเขาแล่นออกกำลังกายแล้วคุณนะมันอยู่ มันอยู่กลางหมู่บ้านนั่นพูดมองยอดเหรียญนะครับผมไปเจอกันที่พูดเลยครับบัดนี้นะครับผมคลิปมันยาวโพดแล้ววะเนี่ย <laughs> เฮ้อ จังไดแล้วเนาะครับผมอยากให้อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นเปิงบ้านเปิงเมืองเขาลำเนี่ยนะครับผมมันมาสิมีแต่ถ่ายคลิปถ่ายปุ๊บปุ๊บปุ๊บจบรถนะครับผมเสร็จเรียบแล้วเลี้ยวๆโอ้บ้านบ้านเขานะครับผมนี่ ไปเบิ่งนำกันนะครับผมว่ามันจะมีผักอีหยังแน่มื้อนี้ครับ โอเคครับผมถึงแล้ว ให้เบิ่งกันว่ามื้อนี้สิมีอีหยังแน่ครับ มันสิมีผักอีหยังบ่นี่ทรงคือผักเป็นผักบ่หลายครับผม เดี๋ยวแวะเบิ่งกัน รถก็หนักหนักเด้นี่ เบิ่งนำกันครับผมมีผักอะไรบ้าง มีแต่บักถั่ว นี่สลัดอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรเลย นี่ครับผม มีตั้งแต่หอมไง อันนี้เป็นบักมาเมะ บักถั่ว อันนี้ผักอีหยังวะ อันนี้ผักกาดอีหยังบ่นี่ อันนี้ผักสลัดครับผม ของอร่อย บักส้ม อันนี้บักลูกซุปบ่นะ สองร้อยเยนครับผม บ่มีเลยครับผมบ่ได้ดอกผักกินมื้อนี้ นี่ครับผมบ่มี ผักบ่หลายครับมื้อนี้นะ มีส่ำนี้ล่ะครับผม อันนี้ดอกไม้ก็อันละร้อย ไม่มีผักเลยครับบ่เป็นหยัง เรา หาปั่นรถล้อเล่นนี่ซื้อก็ได้ครับผม นี่ครับนี่ เขาขายผักจั่งซี้ มันเขาปลูกแล้วเขาก็ขึ้นมาขายเองครับผม นี่ครับผมขายอยู่หม้องนี้นะ ไปครับผมบัดนี้นะ เดี๋ยวสิไปใส่ต่อมื้อนี้นะครับ ไปหาเลาะ หาเลาะเบิ่งผักเบิ่งกาดเบิ่งผักเบิ่งหญ้านำซูเปอร์อยู่นะครับผม นี่ครับถูกเด้อนะครับผมเนี่ยคันถ้าหม้องใดมีนะ พากันมาหาเลาะซื้อเบิ่งนำหม้องจั่งซี้เบิ่งก็ได้ครับผมเพราะว่ามันไอ้มันบ่บวกภาษีนะครับผมถ้าเบิ่งช่วงจักหน่อย จักหน่อยนี่ผักญี่ปุ่นแฮ่งแฮ่งสิออกหลายแล้วก็แฮ่งจะถูกนะครับผมอีหลีนะครับผมเอาซั้นล่ะนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็สิ ขอจบไว้ส่ำนี้ล่ะนะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็เป็นคลิป พาพี่น้อง เอฟ ซี มาหาเลาะซื้อแนวอยู่แนวกินนะครับผม เตรียมตัวไว้ก่อนเปิดงานนะครับผมเพราะว่ามื้ออื่น วันที่หกนี่ก็เปิดงานละนะครับผม หลังจากที่หยุดยาวมาเป็น โอ้อาทิตย์เกือบสองอาทิตย์เลยนะครับผมหยุดตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกพู้นนะครับผม จนว่าฮอดวันที่หกค่อยได้เฮ็ดงานนะครับผมประมาณอาทิตย์กว่าๆสิบมื้อพู้นนะครับผมสองอาทิตย์พู้นแหละนะครับผมก็ สิ้นสุดแล้วสำหรับหยุดยาวรอบเดือนห้านะครับผมต่อไปก็ เดือนแปดนะครับผมหยุดยาวอีกรอบนึงแล้วก็ปีใหม่นะครับผม ปีหนึ่งหยุดสามเที่ย ก็สิประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็จั่งใดก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนกด ติดตามให้นำแน่นะครับผมแล้วก็ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันทักทายกันได้นะครับผม รับรองว่าคลิปผมสินำเสนอ ถ่ายคลิปสู่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเรื่อยๆนะครับผมบ่เซาเฮ็ดบ่เซาถ่ายดอกครับผม ถ้ารอลุ้นนำกันว่าสิเป็นคลิปอิหยังจั่งใดก็กดติดตามไว้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ หาเลาะเบิ่งอีกก่อนถ้ามีอีกนะครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ อาริกาโตะหลายๆครับ